ตอนที่ 398 ถอนพิษ หลังจากที่พูดจบเย่หลิงเฟิงก็หลับตาลงและหมดสติไปอีกครั้ง รอยยิ้มบนใบหน้าของโจโจที่ยังไม่ทันได้เบ่งบานก็พลันหุบลงไปทันที เธอมองไปที่พ่อของเธอด้วยความเป็นกังวล คุณพ่อปากไม่ดีรีบตื่นขึ้นมาสิคะ ทว่าเธอเรียกเขาอยู่นานแต่เย่หลิงเฟิงก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยมืออ้วนๆของโจโจจึงจับชีพจรของเขาดูอีกครั้งก่อนจะถอนหายใจออกมา เจ้าซิงฮัวตกตะลึงไปเช่นกันเป็นไปได้ไหมว่านี่จะเกิดจากจิตใต้สำนึกของเขา เหวินจิ้งเดินเข้าไปจับชีพจรของเขาและสีหน้าของเธอก็ดูผ่อนคลายลงเล็กน้อยถอนพิษได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ ส่วนที่เหลือก็ค่อยๆรักษาก็แล้วกัน ค่ะโจโจพยักหน้าก่อนจะกอดมือของเย่หลิงเฟิงเอาไว้แน่นใบหน้าเล็กๆของเธอถูไถไปกับมือของเขาก่อนจะเขย่งเท้าและยื่นศีรษะเข้าไปใกล้ๆเขาแล้วพูดว่าคุณพ่อปากไม่ดีรีบฟื้นเร็วๆนะคะ หลังจากที่พูดจบเธอก็หอมไปที่หน้าผากของเขาจากนั้นก็กระโดดลงจากเก้าอี้แล้วหันไปยังโต๊ะข้างๆเพื่อศึกษาตัวยาที่สามารถถอนพิษนี้ได้อย่างหมดจดต่อ เหวินจิ้งก็คอยอยู่ใกล้ๆเพื่อช่วยเธอเช่นกัน เจ้าซิงฮัวมองไปที่พวกเธอก่อนจะพูดกำชับว่าถ้าอย่างนั้นก็มอบหมายให้พวกเธอดูแลเสี่ยวเย่ก็แล้วกันเอาล่ะมีเรื่องอะไรก็บอกกับฉันได้เสมอเลยนะ ค่ะ เมื่อคนอื่นๆเดินออกไปจากห้องจนหมดแล้วไม่นานนักภายในห้องก็เหลือเพียงแค่โจโจเหวินจิ้งและเย่หลิงเฟิงที่ตอนนี้กำลังนอนอยู่บนเตียงเท่านั้น จินเป่ามองแสงแห่งบุญกุศลที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวของเย่หลิงเฟิงมันก็อยากได้จนน้ำลายสอมันกระโดดขึ้นไปแต่กลับมีมือเล็กๆมาคว้ามันเอาไว้เสียก่อน ไม่ได้นะจินเป่าโจโจจับมันเข้ามาอุ้มเอาไว้ในอ้อมกอดก่อนจะบีบอุ้งเท้าของมันพลางพูดขึ้นว่าคุณพ่อปากไม่ดียังได้รับบาดเจ็บอยู่แกไม่อาจไปแตะตัวเขาได้เพราะแสงแห่งบุญกุศลเหล่านั้นเขาจะต้องใช้ปกป้องตัวเอง ก็ได้ จินเป่าคอตกมันทำได้เพียงแค่มองตาปริบๆเท่านั้น โจโจลูบคางของมัน หลังจากนั้นก็วางมันไว้บนศีรษะของตัวเองฉันจะให้แกเอง เงินตำลึงจีนบนศีรษะของเธอนั้นเป็นแสงแห่งบุญกุศลที่ได้จากการปกป้องประเทศของเย่หลิงเฟิงเช่นกันจินเป่าจึงยิ้มอย่างมีความสุขก่อนจะกอดเงินตำลึงจีนนั้นเอาไว้แน่น ข้างนอกประตูคิ้วที่ขมวดปมแน่นของเจ้าซิงหัวนั้นก็ได้ค่อยๆผ่อนคลายลงเย่หลิงเฟิงนั้นเป็นเทพเจ้าสงครามที่หาได้ยากมากในรอบ100 ปีจะให้เกิดอะไรขึ้นกับเขาไม่ได้ หลังจากที่เดินไปได้ไม่กี่ก้าวเขาก็หันไปถามเฉินต้าการแข่งขันในครั้งนี้เสี่ยวเย่จะหายทันหรือเปล่าอีกไม่กี่วันการแข่งขันก็จะได้เริ่มขึ้นแล้ว ซึ่งเย่หลิงฟางเป็นคนที่เขาคิดเอาไว้แล้วว่าจะเป็นผู้ชนะ เรื่องนี้เฉินต้าเองก็ไม่ค่อยแน่ใจนักเขาส่ายศีรษะพลางพูดขึ้นว่าต้องดูว่าพี่โจจะหลอมยาถอนพิษนี้ได้ตอนไหน เฉินต้าไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยเพราะเย่หลิงเฟิงก็ไม่ได้ให้ค่ากับเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน เขาเคยพูดเอาไว้ว่ามันเป็นเพียงชื่อเสียงจอมปลอมหากชนะก็แค่ได้เป็นผู้นำซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยุ่งสุดๆไปเลยคงมีเพียงลั่วจินที่เป็นรองเขามาตลอดเท่านั้นที่คิดถึงเรื่องนี้ชายคนนั้นพยายามที่จะอยู่เหนือลูกพี่ของเขาให้ได้จริง ฮ่าฮ่า เฉินต้าขมวดคิ้วก่อนจะคิดถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้เขาจึงเอ่ยถามว่าหัวหน้าเจ้าครับผมได้ยินมาว่าครั้งนี้คุณได้ตั้งด่านทดสอบขึ้นมาหลายด่านคนที่สามารถผ่านด่านทั้งหมดไปได้เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมการต่อสู้ใช่ไหมครับ นี่เป็นรูปแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนเกาะนี้มาก่อน โดยปกติแล้วนั้นพวกเขาสามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมาย เจ้าซิงหัวไม่ได้รังเกียจที่จะเปิดเผยเรื่องนี้เพราะถึงอย่างไรในรายละเอียดก็ต้องรอพวกเขาเข้าไปก่อนถึงจะรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ซึ่งแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นการบอกข้อสอบมันยังเชื่อมกับบอร์ดจัดอันดับของพวกนายด้วยนะคนที่ผ่านด่านจะได้คะแนนสะสมเป็น2เท่า ตอนนี้พวกนายก็สามารถเข้าไปทดสอบได้เลยหากทุกคนเข้าทดสอบกันหมดแล้วก็เอาคนที่ผ่านด่านทั้งหมดมาเปรียบเทียบกันก็ได้แล้ว แบบนี้เองหรือ เฉินต้าลูบคางของตัวเองและยังรู้สึกสงสัยมากยิ่งขึ้นไปอีกซึ่งสิ่งที่น่าสงสัยก็คือถ้าเป็นไปตามที่เขาบอกแบบนั้นคนที่ผ่านด่านได้ก็จะน้อยเข้าไปอีกและด้วยคนที่มากจนเกินไปเมื่อถึงตอนนั้นก็ยังต้องสู้กันอยู่ดีมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เขาสะกิดแขนของว่านหลางเบาๆเฮ้นายเคยเข้าทดสอบแล้วหรือยัง โดยไม่คาดคิดว่านหลางพยักหน้าเมื่อพูดถึงเรื่องนี้สีหน้าของเขาก็ดูจริงจังขึ้นมา เฉินต้าพูดขึ้นเอ๋นายยังไม่ผ่านการทดสอบหรือ ฉันไม่ผ่านด่านสุดท้ายว่านหลางตอบอย่างตรงไปตรงมา เป็นไปไม่ได้ เฉินต้าตกตะลึงไปทันทีความสามารถในการต่อสู้ของว่านหลางนั้นนอกจากลูกพี่แล้วก็ถือว่าเขาเก่งที่สุดในกลุ่มมังกรแล้วแต่เขายังไม่ผ่านอย่างนั้นหรือ ถ้านายยังผ่านด่านทั้งหมดไม่ได้ตอนนี้ก็มีแต่ลูกพี่ที่ผ่านได้สินะเขาพูดด้วยความตกใจ โดยไม่คาดคิดว่าว่านหลางจะส่ายศีรษะตอนนี้มีคนผ่านด่านไปแล้ว ฮะใครกันเฉินต้าเริ่มรู้สึกสับสน ริมฝีปากของว่านหลางแยกออกจากกันเล็กน้อยเขาค่อยเอ่ยชื่อคนคนนั้นออกมาลั่วจิน เป็นเจ้าหมอนั่นเองหรอกหรือ